ในสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดยังเป็นปัญหาสำคัญที่มีผลกระทบและเป็นภัยต่อความมั่นคงของประชาชน ถือเป็นภัยคุกคามที่บ่อนทำลายประเทศชาติ ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางทั้งต่อบุคคล สังคมส่วนรวม และการพัฒนาประเทศ พื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ซึ่งอยู่ติดเขตชายแดนประเทศไทย เป็นพื้นที่ที่เป็นทางผ่านยาเสพติดไปยังพื้นที่ต่างๆ ตำบลนาจิก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นตำบลหนึ่งที่นำร่องจัดโครงการต้นแบบสีขาวปลอดยาเสพติด เพื่อหยุดยั้งและลดระดับการขยายตัวของปัญหายาเสพติด ภายใต้ยุทธศาสตร์ ห้า รั้ว คือ รั้วชายแดน รั้วชุมชน รั้วสังคม รั้วโรงเรียน และรั้วครอบครัว ในกิจกรรมดังกล่าว ได้วางแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน สู่การเป็นชุมชนต้นแบบปลอดยาเสพติด โดยมี หก ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างพื้นฐาน สร้างแกนนำ และสร้างความเข้มแข็ง ขั้นตอนที่ สอง ประชาคม ขอข้อมูล ขั้นตอนที่ สาม แยกผู้บริสุทธิ์ ผู้เสพ ผู้ค้าในชุมชน ขั้นตอนที่ สี่ มอบธงขาวแก่ผู้บริสุทธิ์ ยืนยันรับรองจากนายอำเภอและผู้กำกับการตำรวจภูธร ขั้นตอนที่ ห้า ให้โอกาสผู้เสพผู้ค้ากลับใจ ให้คำมั่นสัญญาต่อชุมชน ตรวจปัสสาวะ ขั้นตอนที่ หก เฝ้าระวังผู้เสพผู้ค้าที่ไม่กลับใจ เฝ้าระวังแจ้งเบาะแส มาตรการทางสังคมไม่คบค้าสมาคมด้วย หน่วยเหนือดำเนินการ ซึ่งขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนนั้น การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีความสำคัญที่จะขับเคลื่อนโครงการต้นแบบสีขาวปลอดยาเสพติด และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ พี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน ในชุมชน ที่จะช่วยกันสอดส่อง ให้ความร่วมมือ ให้ตำบลนาจิก เข้มแข็ง และปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไป
คือท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบนโยบายว่าการทำประชาคมก็คงจะทำเป็นประชาคมหมู่บ้าน แต่อยากจะให้คุ้มแต่ละคุ้มนะครับ เรามีคุ้มเนาะท่านกำนันเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะเรามีคุ้มเนี่ย ให้แต่ละคุ้มเนี่ยดูในคุ้มของตัวเอง เพื่อย่อยลงไปอีกนะครับ ตรวจสอบในคุ้มของแต่ละคุ้ม เรามีหัวหน้าคุ้มใช่ไหมครับมีกรรมการคุ้มให้แต่ละคุ้มดูในคุ้ม แล้วก็มาดูในภาพรวมของหมู่บ้านช่วยกันละเอียดลงไปถึงระดับคุ้ม
ครับ
เสื้อ To Be Number One มาแหละ
อ่า
สาธารณสุขจังหวัดแจกมาไม่ใช่เหรอ
อ้าวอสมปรบมือครับ
วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวโครงการตำบลนาจิกสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นความริเริ่มของ พี่น้องชาวตำบลนาจิกทั้ง องค์กรบริหารส่วนตำบลนะครับ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ช่วยกันทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยมีทางอำเภอเมืองทางสภ.เมืองนะครับ สนับสนุน ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของทางจังหวัดในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายห้ารั้วป้องกันของทาง รัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของรั้วชุมชน ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในการแก้ปัญหายาเสพติดโดยชุมชนเองนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นไปตาม แนวทางของทางจังหวัดที่กำหนดให้แต่ละชุมชน แต่ละหมู่บ้านนี่ได้ทำประชาคมเพื่อคัดกรองครัวเรือนสีขาว และให้ป้ายสีขาวกับทุกบ้านที่ได้รับการคัดกรองว่าไม่มีปัญหายาเสพติดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีพิธีมอบ มอบป้ายครัวเรือนสีขาวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมอบธงหมู่บ้านสีขาว แล้วก็มีการทำพันสัญญาของทุกหมู่บ้านที่จะร่วมมือร่วมใจกันทำให้ตำบลนาจิกเป็นตำบลสีขาว ก็คิดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการนำร่องของจังหวัดอำนาจเจริญที่จะให้ตำบลอื่นหมู่บ้านอื่นได้ดำเนินการต่อไป ซึ่งตอนนี้ก็ทราบว่าแต่ละอำเภอก็มีแผนงานและโครงการเตรียมที่จะขับเคลื่อน ต่อไปครับ ก็คิดว่าในช่วงท้ายของนโยบายเร่งด่วนในการแก้ปัญหายาเสพติด สาม เดือน คือสิ้นสุดเดือนมีนานี้นะครับจังหวัดอำนาจเจริญก็จะมีหมู่บ้านสีขาวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี การแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เสพตามเป้าหมายที่ทาง จังหวัดตั้งไว้ทุกประการครับ
นายนิคมฝ่ายบุตรนะครับกำนันตำบลนาจิกนะครับ วันนี้โครงการที่เกิดขึ้นได้นะครับเกิดขึ้นได้ก็สาเหตุมาจากปัญหานะครับปัญหาของชุมชนนะครับปัญหาเรื่องยาเสพติดนี่เป็นปัญหา ที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนของตำบลนาจิกมากนะครับฉะนั้นนี่ ในฐานะเป็นกำนันนะครับเป็นกำนันในตำบลนี้ดูแลทุกความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องมีการหารือนะครับมีการหารือกันเกิดขึ้นในชุมชนก็เลยเกิดขบวนการนะครับเกิดขบวนการพี่น้องประชาชน ก่อนอื่นก็เริ่มจากแกนนำนะครับแกนนำระดับหมู่บ้านนะครับแล้วก็มารวมกันในระในระดับตำบลนะครับหาแนวคิดนะครับหาแนวคิด ว่าเราจะทำยังไงดีนะครับก็มีทางหน่วยงานราชการก็เลยเกิดแนวคิดนะครับเกิดแนวคิดร่วมกันแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับสร้างกระบวนการนี้ขึ้นมานะครับผมคิดว่าในโอกาสต่อไปนะครับ พี่น้องก็พร้อมนะครับ พี่น้องก็พร้อมแกนนำก็พร้อมหน่วยงานราชการ ซึ่งสังกัดอยู่ในตำบลก็พร้อมนะครับ จะเดินหน้านะวัตถุประสงค์ก็คือให้พี่น้องของเรานี่มีความสุขนะครับอยู่ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในอนาคตของตำบลนาจิกนะครับก็จะพยายามให้ ทุกหลังคาเรือนนะครับปลอดยาเสพติดให้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทางหน่วยงานทุกท่านทุกภาคส่วน
สำหรับโครงการนี้นะครับตำบลนาจิกสีขาว กำนันท่านได้มีคำสั่งนะครับกับผู้นำทั้งแปดหมู่บ้านนะครับว่า ให้เฮ็ดก็เป็นตำบลสีขาว ดังนั้นก็ผู้นำซึ่งเป็นแกนนำสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าได้ประชุมหารือกันแล้วก็ได้เลยเลยได้ไปประชุมประชาคมกับชาวบ้านเพราะว่าอยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องนี่กำชับลูกหลานผู้ที่ติดยาผู้ที่เสพที่ค้าเอามาชุมนุมเอามาคุยกันเพื่อว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายนี่มีความปลอดภัยจากยาเสพติดทุกส่วนและทุกภาคส่วนก็มีส่วนเข้ามาร่วมตัวนี้มากมายนะครับเพราะว่าจะเป็นทางราชการทางสาธารณสุขทาง อองค์การบริหารส่วนตำบลก็มาร่วมนะครับ ดังนั้นกับผู้นำซึ่งเป็นแกนหลักสำคัญนี่ก็เป็นผู้ที่นำพาใสสะอาดปราศจาก ยาเสพติดทุกประเภทนะครับ
ไอ้ในนามอสม ทั้งแปดหมู่บ้าน เก้าสิบท่านก็มีจิตประสงค์ว่าให้ตำบลนาจิกนี่เป็นตำบลนำร่องและให้ตำบลนาจิกนี่เป็นตำบลสีขาว เพื่อจะนำไปใส่แต่ละหมู่บ้านแต่ละกลุ่มของอสมที่รับผิดชอบอสมคนหนึ่งก็รับผิดชอบ สิบครัวเรือนแต่ละบุคคลแต่ละเขตที่รับผิดชอบครับผม อยากให้ตำบลนาจิกเป็นตำบลสีขาวและเป็นตำบลนำร่องครับ